สวัสดีครับ พบกับครัวแลนด์เด้อนะครับ วันนี้เสนอเมนูยำไก่บ้านนะครับ ใส่หัวปลีนะครับ ยำสูตรเหนือนะครับ ขั้นตอนแรกเรามาเตรียมผักชีใบเลื่อย ผักชี ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็ขมิ้นนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้คือหัวปลีนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เอาไก่ไปต้มนะครับ กับพร้อมกับหัวปลีนะครับ หัวปลีเราก็หั่นนะครับ เสร็จแล้วเราก็หั่นขมิ้นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็ทุบนะครับ ตามด้วยตะไคร้นะครับ ตะไคร้เราก็ซอยเฉียงๆนะครับ แล้วก็ข่านะครับ เอาไปใส่ในหม้อต้มนะครับ ต้มประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ไก่จะเปื่อยนะครับ ต้มไปเรื่อยนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาตำน้ำพริกกันนะครับ คั่วพริกแห้งให้หอมนะครับ ขั้นตอนแรกของการตำน้ำพริกนะครับ ต่อมาก็หั่นข่านะครับ เป็นแว่นๆนะครับ ตามด้วยกระเทียมนะครับ เสร็จแล้วก็ตะไคร้ก็ซอยนะครับ ซอยให้ละเอียดนะครับ ซอยให้ละเอียดแบบนี้นะครับ ตามด้วยเม็ดผักชีนะครับ อันนี้เราจะทำน้ำพริกสูตรเหนือนะครับ ตามด้วยพริกที่เราคั่วไว้นะครับ แล้วก็ใส่ผงชูรสไปหนึ่งช้อนนะครับ ตามด้วยเกลือนะครับ เสร็จแล้วก็ตำให้ละเอียดนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็ใส่กะปินะครับ กะปิประมาณหนึ่งช้อนนะครับ แล้วก็ตำให้เข้ากันนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ไก่เริ่มเปื่อยแล้วนะครับ เราก็ตักหัวปลีออกมาใส่หม้อก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะตำกระเทียมนะครับ เอากระเทียมไปเจียวก่อนนะครับ เหมือนเราเจียวกระเทียมนะครับ ตำกระเทียมทิ้งไว้นะครับ เสร็จแล้วก็มาหั่นหัวปลี มาใส่หม้อนะครับ แล้วก็มาหั่นไก่นะครับ แล้วก็ฉีกนะครับ ฉีกไก่เป็นชิ้นๆเล็กๆนะครับ เหมือนไก่ฉีกนะครับ พอได้ไก่ที่เราฉีกไว้แล้วนะครับ เราก็จะไปเจียวกระเทียมก่อนนะครับ เจียวกระเทียมให้หอมนะครับ ให้เหลืองหอมนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาคนยำกันนะครับ โดยเราใช้น้ำต้มไก่เมื่อกี้นะครับ แล้วก็เอาไก่กับหัวปลีที่เราหั่นไว้เมื่อกี้นะครับ เอาลงแล้วก็เอาพริกลาบใส่เลยนะครับ อันนี้ใส่ไปก่อนนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ อันนี้มันจะหอมนะครับ เสร็จแล้วก็มาหั่นผักชีนะครับ แล้วก็ใส่หม้อนะครับ แล้วก็ผักไผ่นะครับ ผักไผ่หรือผักแพรวนั่นเองนะครับ กับผักชีใบเลื่อยนะครับ หั่นพร้อมกันนะครับ ก็ใส่หม้อนะครับ เติมน้ำปลาไปนิดหน่อยนะครับ ชิมก่อนนะครับ ถ้าไม่เค็มค่อยเติมอีกนะครับ เพราะเราใส่เกลือในน้ำพริกลาบไปเยอะแล้วนะครับ ต่อมาเราก็เอากระเทียมที่เราเจียวไว้นะครับ มาใส่ในหม้อนะครับ แล้วคนให้เข้านะครับ คนให้เข้ากันก็เสร็จแล้วนะครับ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟนะครับ ยำไก่สูตรเหนือนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครัวแลนด์เดอร์ด้วยนะครับ